โย่โย่อันนี้เป็นคลิปเก่าที่หมักดองเอาไว้จนลืม เป็นวันที่เราทำอาหารกันแล้วจุ๊มเหม่งก็คาบของมาตามพ่อด้วย
เอาอะไรมา โอ้ยหิ้วถุงเปล่ามา
พอเห็นลูกหิ้วถุงเปล่ามาใจดีหมดแรงเลย และดูพี่เอผู้สู้ชีวิตและชีวิตสู้กลับอย่างรุนแรง เหมือนออกรบทุกวันเลยช่วงนี้ มีหลายคนถามนะคะว่าเจไดอยู่ไหน นี่นะคะมุมกว้างจะได้รู้ว่าอยู่ด้วยกันตลอดเลย แล้วดูจุ๊มเหม่งกินผักทุกชนิดที่พี่เอหั่นอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊มเม่ง
พริกหยวกยังกินเลยแซ่บอีหลี ประเด็นคือหวงด้วย เอาจริงๆมันน่าแกล้งมากเลย ยิ่งหนียิ่งตาม เอาหวงทำไมแค่ก้านบรอกโคลีเนี่ยนะ
เอาสิ
ทุกคนเคยดูรีวิวผักกรอบไหมอีนี่ก็อารมณ์เดียวกัน เคี้ยวซะดังจนพ่อกับพี่มันอยากกิน เคี้ยวไปสักพักเริ่มรู้สึกไม่อร่อย เล่นมันซะเลย
และชิ้นเมื่อกี้ที่จุ๊มเหม่งทิ้งไป เจไดก็มาสานต่อ
พอเจไดกินสักพักใจดีมาด้วย
ใจดีปูเสื่อรอเลย
มีความเนียนค่อยๆ close up ไปเรื่อยๆจะเอาหน้าไปปะเขาอยู่แล้ว
ใจดีนี่คือโคตรของความเนียน ใจดีเนี่ยไม่ชอบกินผักดิบนะทุกคน
เพื่อให้ใจดีหายสงสัยว่ามันไม่อร่อยและให้ใจดีลองดูฟังเสียงในฟิล์ม
อ่ะ
อยากกัดก็ไม่ต้องกัดหรอก เป็นไง
สรุปใจดีกินด้วย เกมพลิกเฉย
อีแม่นี่งงไปเลย
จากการบรอกโคลีที่ไม่มีใครเหลียวแล
อุ้ย
ก็กลายเป็น rare item ที่ทุกคน must have แล้วดูความกดดันที่เฮียต้องเจอ
เอถึงกับรับไม่ได้
ไม่ต้องน้อยใจ
ไป move on จากบรอกโคลีได้แล้ว มาดูอาหารวันนี้กันค่ะ มีข้าวกล้องไก่บดบรอกโคลีพริกหยวกกะหล่ำม่วงฟักทอง ถั่วลันเตาแครอทโอ้โห นี่อย่างเนียนอะแล้วก็โปะด้วยไข่ดาว อาหารเสริมมีวิตามินบำรุงข้อ สาหร่ายสไปรูไลน่าและขมิ้น และก็วิตามินบำรุงผล พร้อมแล้วไปกินกันเลย กินเสร็จแล้วก็สลบเลยอ่ะให้ของแถม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย